สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับมาสเตอร์ปอนอีกแล้วนะครับ ในวิชา EF นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ EF นะครับจะเป็นการทำอะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับมาสเตอร์อยากให้เด็กๆไปฟังนิทานนะครับ เพื่อเป็นการเรียกสมาธินะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังนิทานที่คุณครูเตรียมไว้ได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกวัวตัวหนึ่ง มักมีนิสัยเกียจคร้าน ไม่ยอมทำงาน วันๆก็เอาแต่วิ่งเล่นบนทุ่งหญ้า และก็ร้องเพลง วัวของฉันนั้นร้องเสียงดัง โมโมโม โมโมโม ระหว่างที่ลูกวัวกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็เห็นงัวแก่เดินลากเกวียนผ่านมา เจ้าลูกงัวเข้าไปเย้าแหย่ล้อเลียนเจ้างัวแก่ว่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโถ่เอ้ย งัวแก่ผู้น่าสงสาร ต้องลากเกวียนทำงานหนัก จนขนน่ะสกปรก เกอะกัง ดูข้าสิ กินอิ่มนอนหลับ สบาย ขนก็สะอาดเงางาม ราวกับเส้นไหม วัวแก่เดินไปเรื่อยๆ ยังคงลากเกวียนต่อไปตามทาง ต่อมาวันหนึ่ง เมื่อถึงวันทำบุญ ชาวบ้านจึงไปลากลูกวัว เพื่อนำไปฆ่าสังเวย ทำพิธีบูชายัญ เมื่อเจ้างัวแก่เห็นเจ้าลูกงัว จึงพูดขึ้นว่า เป็นยังไงล่ะ เพราะเจ้าขี้เกียจแท้ๆ อยู่ไปก็ไม่ทำประโยชน์ให้ จึงต้องพบจุดจบเช่นนี้ ช่างน่าสงสารยิ่งกว่าข้าซะอีกเจ้าลูกงัว และแล้วเจ้าลูกงัวก็โดนเชือดทำพิธีบูชายัญในหมู่บ้าน ส่วนเจ้างัวแก่ก็ยังคงช่วยเหลืองานหมู่บ้านในอีกต่อไป
ครับเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับนิทานที่เด็กๆเพิ่งได้รับชมไปนะครับ สนุกใช่ไหมครับผมถ้าสนุกแล้วนะครับมีสมาธิแล้ว ก็วันนี้มาเรียนกับมาสเตอร์นะครับในวิชา EF นะครับวันนี้เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวนั่นเองนะครับ จะเป็นพืชผักสวนครัวชนิดอะไรนะครับ แล้วก็วิธีการปลูกจะเป็นแบบไหนอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมมาพร้อมกันได้เลยครับ ครับเด็กๆอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับนั่นก็คือนี่คือ ผักกวางตุ้งนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเมล็ดนะครับเอาไว้สำหรับโรยในดินของเราที่เราเตรียมมาทางด้านหลังนี่เองนะครับแล้วก็นี่คือพลั่วนะครับเอาไว้สำหรับพรวนดินนะครับผมเด็กๆมาดูวิธีนะครับมาถึงนะครับดินเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะนะครับจิ้ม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 ไปเราจะทำให้ดินเนี่ยเป็นแถวตรงนะครับเป็นทั้งหมด3แถวนะครับตาม ของเรานะครับแบบนี้เดี๋ยวเริ่มดูแถวแรกเลยนะครับเราก็จะเอาพลั่วเนี่ย ค่อยๆเกลี่ยดินนะครับ ให้มันเป็นแถว นะครับให้มันเป็นแถวเป็นรูไว้อย่างนี้นะครับ เกลี่ยมาเกลี่ยมา เกลี่ยไปเกลี่ยไป นะครับ โอเคได้แถวที่1แล้วนะครับตอนนี้เราจะมาทำแถวที่2นะครับ แถวที่2เราก็ค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องรีบ นะครับเด็กๆทำไป เราก็ทำพอประมาณนะครับให้รู้ว่าม้าของเราเนี่ยคืออันนี้คือเส้นที่1เส้นที่2วันนี้มาสเตอร์จะทำสัก3แถวดีกว่านะครับ เราก็มาทำ แถวที่3นั่นเอง นะครับแล้วก็เอาพลั่วจิ้มจิ้มไปนะครับเด็กๆจิ้มไป ขุดไป นะครับ เท่านี้เองเด็กๆไม่มีอะไรยากเลยนะครับวิธีการปลูกผักนะครับแล้วก็ ผักกวางตุ้งของเราเนี่ยสามารถ กินเป็นอาหารได้ด้วยนะครับผม ครับเด็กๆเมื่อเราทำให้เป็น3แถวแล้วนะครับเด็กๆจะเห็นไหมครับว่าจะมีเป็นเหมือนแถวนูนๆขึ้นมานะครับ1 2 3แบบนี้นะครับจากนั้นเราจะใช้พลั่วเนี่ยขีดเส้น นะครับขีดเส้นบางๆนะครับ ไว้สำหรับให้เมล็ดเนี่ยลงไป นั่นเองนะครับ จิ้ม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 ไว้ เนี่ยขีดขีดไว้นะครับแล้วก็ทำทั้งหมด3แถวเลย นะครับแล้วก็ขีดขีดไว้ นะครับไว้สำหรับให้เมล็ดเนี่ยได้ลงไปนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะ โรยเมล็ดลงไปนั่นเองนะครับ นี่โรยลงไปเลย แถวหนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปแถวสอง โอเคนะครับครบทั้ง3แถวแล้ว นะครับเมื่อเราเอาเมล็ดลงในดินเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินเนี่ยกบสักหน่อยนะครับเราก็ใช้พลั่วเนี่ยกบลงไป นะครับกบสักหน่อยนึง นะครับกบตรงที่เราขีดตรงที่มันเป็นเส้นๆนะครับเด็กๆกบไปนะครับแล้วก็กบให้ครบทั้ง3แถวนั่นเองนะครับ กบ กบเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะไป รดน้ำกันนั่นเองนะครับเด็กๆนะเราก็จะเอาบัวรดน้ำมารด นะครับ ทั้ง3แถวเลย รดลงไปเลยนะครับ ตรงที่เราโปรยเมล็ดลงไปนั่นเอง ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปลูกต้นไม้แบบง่ายๆเป็นพืชผักสวนครัวที่เราสามารถกินได้ด้วยนั่นเองนะครับเด็กๆเมื่อต้นไม้เนี่ยโตแล้วนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะมาถ่ายนะครับให้เด็กๆดูอีกทีว่าต้นไม้ที่มาสเตอร์ปลูกเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมนะครับวันนี้เด็กๆนะครับถ้าอยู่ที่บ้านนะครับดูแล้วเอ้ยมีแปลงต้นไม้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปลูกผักหรือปลูกต้นไม้ของเด็กๆเองได้นะครับฝึกความรับผิดชอบด้วยนะครับในการดูแลต้นไม้หมั่นรดน้ำทุกวันนะครับเด็กๆจะได้เป็นคนมีวินัยนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเด็กๆออกไปไหนนะครับอย่าลืมสวมแมสนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนั่นเองนะครับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ